การลงทุนในหุ้นหรือคริปโตเนี่ยจำเป็นที่ต้องควบคุมความเสี่ยง หรือก็คือการ cut loss หรือ stop loss นะครับ แต่การ cut loss หรือ stop loss เนี่ยเราไม่สามารถตั้งมั่วๆขึ้นมาได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาหยุด stop loss แบบมั่วๆกันเถอะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเฟื่องจากช่อง Investorsoul อีกครั้งนึงครับ วันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงการควบคุมความเสี่ยงหรือการ cut loss นะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะเคยทำการ cut loss แล้วราคามันก็เด้งกลับขึ้นไปจนแบบโหเจ็บใจมากๆอ่ะ หรือว่าบางคนเนี่ยพอ cut loss ไปเรื่อยๆแล้วพอร์ตเราขาดทุนหนักไปเยอะก็มีนะ จนทำให้เลือกที่จะไม่ cut loss อีกต่อไปก็เป็นไปได้นะครับ แต่เหตุผลที่มันเป็นแบบนั้นนะครับ มันมีเหตุผลอยู่สองข้อก็คือเราอาจจะเลือกหุ้นไม่ดี หรือสองเนี่ยแผนการลงทุนของเราอาจจะไม่ดีนะครับ การเลือกหุ้นของเราเนี่ยอาจจะไม่ดี ที่ผมหมายถึงก็คือบางทีเราอาจจะไปลงทุนในหุ้นที่มันเป็นขาลง การลงทุนในหุ้นเนี่ยก็เหมือนกับการว่ายน้ำในทะเลนะครับ หลายคนอาจจะเคยว่ายน้ำในทะเลมาก่อนละ เวลาที่เราว่ายน้ำสวนคลื่นนะมันก็จะมีความที่เหนื่อยมากๆใช่ไหม เพราะว่าโอ้โหคลื่นมันก็ซัดไปทางเนี้ย พอเราว่ายไปเนี่ยมันก็ว่ายไม่ไปแถมต้องใช้แรงเยอะอีกต่างหาก แต่ถ้าเกิดเราว่ายตามคลื่นมันไปนะครับ ให้คลื่นมันช่วยเราไปเนี่ย มันก็จะไปถึงที่หมายได้เร็วกว่า แถมเหนื่อยน้อยกว่าด้วยซ้ำ การลงทุนในหุ้นก็เหมือนกันเลยครับ ถ้าเกิดหุ้นเนี่ยมันเป็นขาขึ้น มันก็จะขึ้นต่อไปครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็นขาลงเนี่ย มันก็จะลงต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเลือกหุ้นที่มันเป็นขาขึ้นในการลงทุนนะครับ หรือคนอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่า เฮ้ย ก็ฉันก็เลือกหุ้นที่มันเป็นขาขึ้นแล้วอะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้อะ มันขาดทุนหรือว่ามันติดดอยนะครับ เหตุผลก็คือเราอาจที่จะเลือกหุ้นที่เป็นขาขึ้นก็จริงนะครับ แต่ว่าจังหวะที่เราซื้อเนี่ยมันผิดจังหวะ บางทีเนี่ยหุ้นมันอาจจะขึ้นไปเยอะมากๆแล้วจนเราซื้อไม่ได้แล้วมันอยู่จนถึงจุดยอดแล้วนะครับ หรือในจังหวะนั้นเนี่ยมันมีการสวิงจาก high ถึง low เนี่ยอาจจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้นหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเกิดเราไปซื้อระหว่างกลางตรงนั้น โอ้โห การสวิงราคามันถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยใช่ไหม มันเยอะมากๆอ่ะ พอร์ตของเรามีโอกาสที่จะขาดทุนหนักได้นะครับ หรือว่าจิตใจของเราเนี่ย โอ้โห มันระส่ำระสายมากอ่ะ อยู่ๆมา อุ๊ย ขาดทุนไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นที่ดีจังหวะที่เราซื้อจะต้องมีการสวิงราคาเนี่ยอยู่ที่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สรุปก็คือการเลือกหุ้นที่ดีเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเลือกหุ้นที่เป็นขาขึ้นเพื่อตามแนวโน้ม และสองก็คือการสวิงราคาหรือว่าการผันผวนของราคาเนี่ยมันจะต้องไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นหุ้นที่ดี หรือการผิดแบบที่สองก็คือแผนการลงทุนของเราเนี่ยไม่ดีนะครับ ในการซื้อหุ้นหรือการซื้อคริปโตทุกครั้งนะครับจำเป็นที่จะต้องคิดแล้วว่าเฮ้ย ถ้าเกิดเราซื้อที่ราคานี้เนี่ย เราจะเสี่ยงได้ไม่เกินเท่าไหร่ อาจจะเสี่ยงที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากจุดที่เราซื้อ หรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากจุดที่เราซื้อนะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าถ้าเกิดเราขาดทุนกับหุ้นตัวนี้เนี่ย เรารับความเสี่ยงได้ที่เท่าไหร่ และที่สำคัญก็คือเราจะต้องคาดหวังกำไรให้มากกว่าราคาที่เราเสี่ยงไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดมีคนมาถามเราว่าเฮ้ยมาเล่นโยนเหรียญแข่งกัน ถ้าเกิดเราชนะเนี่ยเขาให้เราห้าร้อยแต่ถ้าเกิดเราแพ้เราเสีย หนึ่งพัน โอกาสโยนเหรียญเนี่ยมันก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ ใช่ไหมถ้าเกิดเราเล่นร้อยครั้งอ่ะโอ้โหเราได้ห้าร้อยแต่เราเสีย หนึ่งพัน อ่ะทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งเนี่ยยังไงเราก็ขาดทุนถูกป่ะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครเล่นแน่นอนไอ้การแข่งขันแบบนี้เนี่ยหุ้นก็เหมือนกันครับถ้าเกิดเรา stop loss ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยอมเสี่ยงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่คาดหวังกำไรแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้โหมันก็คือแค่ครึ่งเดียวของความเสี่ยงอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีทางที่เราจะได้กำไรในหุ้นแน่นอนครับ สิ่งสำคัญก็คือจะต้องคาดหวังกำไรให้มากกว่าขาดทุน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องปรับความเสี่ยงของเราให้น้อยกว่าที่เราได้กำไรสัก สอง เท่าเนี่ยกำลังดี วิธีการตั้ง cut loss หรือ stop loss เนี่ยผมแนะนำว่าให้ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเยอะไปจริงๆแล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็โอเค วิธีการตั้งให้เหมาะกับตัวเองก็คือการที่เรากลับไปดู trading ย้อนหลังของตัวเองนะครับ ใน หนึ่ง เดือนหรือ สาม เดือน ห้า เดือนเนี่ยเราได้กำไรเฉลี่ยที่เท่าไหร่ บางคนอาจจะได้กำไรเฉลี่ยที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอ่ะ ถ้าสมมุติว่าเราได้กำไรเฉลี่ยที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็ตั้ง stop loss ที่แค่ สามเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อให้มันสมดุลกับความเสี่ยงนะครับ อย่างผมเนี่ยผม average profit อยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ตั้ง stop loss ที่ไม่เกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่านั้นนะครับ เพื่อที่จะทำให้อัตราเสี่ยงกับผลตอบแทนเนี่ยมันห่างกัน สอง เท่านะครับ คือผมเสียหุ้นตัวหนึ่ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกตัวหนึ่งผมได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไงผมก็จะต้องได้กำไรแน่นอน วิธีการหา stop loss หรือการ cut loss แบบนี้นะครับ จะทำให้พอร์ตลงทุนของเพื่อนๆเนี่ยได้กำไรอย่างแน่นอน แต่ประเด็นสำคัญนะครับ อย่าลืมก็คือเราจะต้องคาดหวังกำไรให้มากกว่าความเสี่ยงที่เราลงทุนไปนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เริ่มลงทุนในหุ้นหรือว่าคริปโตนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ สำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากจะลงทุนในตลาดอเมริกาหรือว่าตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ย ในตอนนี้ผมมีคอร์สเพิ่มศักยภาพการลงทุนนะครับ โดยการเรียนคอร์สนี้เนี่ยจะเป็นคอร์ส private นะครับ ก็คือจะรับอยู่แค่ไม่กี่คนเท่านั้นเอง และก็จะมีการ follow up ตลอด หนึ่ง เดือน เพื่อที่จะทำให้มั่นใจว่าเราสามารถที่จะทำกำไรในตลาดได้จริงๆนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถมาสอบถามข้อมูลได้ที่เพจ Facebook Investorsoul นะครับ และก็เช่นเดิมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Follow กด Subscribe ใน YouTube และก็ Facebook นะครับ มีทุกช่องทางก็ฝากกดทุกช่องทางนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ใหม่ๆ และก็ดีๆเกี่ยวกับการลงทุนหุ้น หุ้นต่างประเทศหรือว่าคริปโตนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ